สวัสดีครับเอ็มครับ ก็ เรียนกันต่อครับผม โอเคหัวข้อนี้ครับ ก็จะพูดถึงสมาธิ กับชีวิตประจำวันครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับที่ฝึกสมาธิมาครับ มีผลเป็นทางด้านเอื้อประโยชน์มีผลทางด้านดีเท่านั้นครับ มีผลทางด้านดี ดีเน้นๆดีอย่างเดียวนะครับก็คือ เป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวัน มาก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 เลยครับอันดับแรกครับ เรา จะมีสติ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับพูดถึงการฝึกสมาธิทั้งหลับตาลืมตาใช่ไหมครับจะทำให้พัฒนาได้เร็วเนี่ยครับต่อไปนะครับพอเราฝึกเสร็จปุ๊บเนี่ย ไปใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย มันจะมีประโยชน์ครับ นะครับ เราจะรู้ตัว อันดับแรกเราจะรู้ตัวเลยครับเราจะรู้ตัวเลยว่า ในใจครับเราเริ่มรู้สึกยังไง เราเริ่มรู้สึกไม่พอใจ เราเริ่มรู้สึกอยากได้เราเริ่มรู้สึกหงุดหงิดเราเริ่มรู้สึกงอนเล็กน้อย ใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ครับนิดนึงครับสมมุติว่าโมโห หรือโทสะนะครับ มันก็จะมีระดับของมันตีเป็น10ระดับโทสะระดับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โทสะระดับ10เนี่ยคือโหมันโมโหมากแล้วมันโวยวายมันจะทะเลาะวิวาทละโทสะระดับกลาง ก็อาจจะพูดจาไม่ดีหน่อย โทสะระดับ2ระดับ3เนี่ยอาจจะมีงอนๆประชดเล็กน้อยหรือแบบคำพูดที่ดูแล้วมันเอ้ยมัน โมโหนิดหน่อยไม่พอใจอย่างเงี้ยครับ ระดับของอกุศล ไม่ใช่ครับอกุศลก็มีระดับของมันกุศลก็มีระดับของมันฉะนั้นครับเราสติครับเราจะเริ่มตรวจจับเจอ ทั้งกุศลและอกุศล ในตัวเอง แล้วเพื่อนๆจะเริ่มรู้ว่า เราไม่ชอบอันนี้เราชอบอันนี้เราพอใจกับอันนี้เราไม่พอใจกับอันนี้เราพอใจกับอันนี้ระดับนิดหน่อยเราพอใจกับอันนี้ระดับ ปานกลางเราพอใจมากเราไม่พอใจ เรารู้สึกไม่ดีเรารู้สึกหงุดหงิดเรารู้สึกกลัวเราทุกอย่างครับที่มันเป็นอารมณ์ใจไม่ว่าจะเป็นทางด้านกุศลหรืออกุศลบวกลบก็ตามนะครับ สติครับเราจะเริ่มเข้าใจมัน พอเราเริ่มเข้าใจมันเกิดอะไรขึ้นครับ เราอ่ะ จะมีเหมือนกับ จะว่าเสี้ยววินาทีก็เสี้ยววินาทีมันจะมีเวลาในการตัดสินใจครับว่า เฮ้ย เราจะโมโหดีไหมหรือเรารู้ทันตัวเองแล้วว่า มันโมโหแน่นอนเลยมันไม่พอใจหรือเราเรียกที่จะ ประนีประนอม มันจะมีผลเรื่องของการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างที่มัน มีผลเป็นดีแล้วก็ร้าย ผลดีแล้วผลไม่ดี อย่างเงี้ยครับไม่เพียงแค่นี้ครับจะเป็นเรื่องของงานการใช้ชีวิตตามปกติการตัดสินใจทำอะไรต่างๆการขับรถ มันจะมีสติอยู่ตลอดเวลา พอมันเริ่มง่วงปุ๊บมันจะรู้เลยเฮ้ย เริ่มง่วงว่ะ มันจะไม่ปล่อยให้แบบนั่งสำงก งงก็เอ้ยเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุพอมันเริ่มง่วงนิดนึงอะ ปุ๊บเนี่ยมันรู้เลยเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องหากาแฟต้องจอดรถต้องยืดเส้นยืดสาย เนี่ยครับถ้าสติดีๆครับมันก็จะตรวจจับเจอตั้งแต่เลเวลแรกๆเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรอเลเวลสูงแล้วเจอ เพราะถ้าเราเจอเลเวลแรกๆเนี่ยเราจะป้องกันมันทันครับเราจะป้องกันมันทันแล้วเราสามารถที่จะเฮ้ยไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ดีเราจะไม่ทำทางนี้เราไม่ทำทางนี้เราทำมันก็จะมีความรอบคอบมี จุดที่เราสามารถวิเคราะห์แยกแยะว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนชั่ว มันจะรู้ครับอันเนี้ยทำไปแล้วมันไม่ดี เราไม่ทำอันเนี้ยทำไปแล้วดีทำนะครับนอกจากการใช้ชีวิตแล้วการทำงานการตัดสินใจการคุยกับเพื่อนร่วมงานเฮ้ยจะทะเลาะหรือเปล่าหรือจะแทงเลยหรือจะพูดสอดเสียดเลยหรือว่าซัดมันที่ในที่ประชุมเลยอย่างเงี้ย ก็ดูเอาครับว่าคุณอยากสร้างมิตรหรือสร้างศัตรูมันจะมีตัวเลือกให้เราเพิ่มขึ้นเหมือนเวลาเราเล่นเกมแล้วมันเจออีเวนต์แล้วมันหยุดเสร็จปุ๊บเอาละ yes หรือ no ดี yes หรือ no ดีซ้ายหรือขวาดีคำตอบไหนดีอย่างเงี้ยครับ สติมันจะตรวจเจอแบบนั้นไปเรื่อยๆค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าประโยชน์ของสมาธิครับมี เยอะแยะมากมาย ไหนจะคุยกับแฟนคุยกับพ่อแม่คุยกับเพื่อนร่วมงาน เราจะพูดยังไงพูดจายังไงให้เขาไม่เสียหรือเจ็บช้ำน้ำใจ เราเลือกได้ครับว่า สติเดี๋ยวมันจะเริ่มตรวจเจอครับว่าเลือกได้ครับว่าเราจะพูดดีหรือพูดไม่ดี เราจะสร้างมิตรหรือเราจะสร้างศัตรูเราจะสร้างกุศลหรือเราจะสร้างอกุศล เราจะสร้างกรรมดีหรือกรรมชั่วมันจะเริ่มสติครับมันจะเริ่มตรวจจับได้ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นสเต็ปของมันครับว่ามันค่อยๆพัฒนาขึ้น ฉะนั้นชีวิตประจำวันครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีสมาธิ ไม่ใช่ว่าต้องเป็นคนที่ฝึกสมาธิเท่านั้นนะครับบางคนเขาอาจจะฝึกสมาธิด้วยการ อ่านหนังสือ หรือเล่นกีฬาหรือ อื่นๆนะครับที่เป็นสมาธิและแบบอื่นๆอันนั้นก็สามารถ ก็ได้เหมือนกันแต่ทีนี้ในของพระพุทธศาสนาเราก็คือการฝึกนั่งฝึกจิตเลยจริงๆครับนั่งฝึกจิตเลยฝึกเป็นสมาธินะครับแล้วก็การพิจารณาบางอย่าง การพิจารณาบางอย่าง มันจะเป็นกลางขึ้นมันจะเป็นกลางขึ้นมันจะไม่ใช่ว่าแบบเอียงเข้าข้างคนนี้เอียงเข้าข้างคนนู้นเอียงเข้าข้างตัวเองเอียงเข้าถ้าเราอยู่ในสมาธิได้ครับ มันจะ เป็นคนกลางได้อะมันจะมองหลายมุมมันจะมองทั้งมุมเรามุมคนนี้มุมคนนี้แล้วมัน จะมีความพิจารณา รอบคอบมันมีความคิดที่ดีมันมีตรรกะความคิดที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้น ใครที่แบบดูเละๆเทะๆอะไรพวกนี้ครับถ้าฝึกสมาธิครับยังไงก็ดีขึ้น ไม่มากก็น้อยครับอยู่ที่ ชั่วโมงบินของเราใช่ไหมครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็น ปฏิสัมพันธ์ระหว่างทิศทั้ง6แล้วใช่ไหม เรื่องการงานการใช้ชีวิตแล้วแล้วก็อื่นๆครับพวกตามเล่นอินเทอร์เน็ตตามโซเชียลเราจะรู้ครับว่าเฮ้ยสมมุติเราอยากดูหนังเรื่องนึงเนี่ย เราจะรู้เลยครับว่าเฮ้ยยังไงดี ไปซื้อใน stream ดีกว่าไปดู Netflix ไปดูนู่นนี่นี่ดีกว่าเงี้ยมันจะรู้ครับเพราะเราฝึกสมาธิเรารักษาศีลใช่ไหมครับ เงี้ยมันจะไม่ใช่แบบเฮ้ยไปดูเถื่อน อันเนี้ยศีลก็ขาดละ ศีลก็บกพร่องละมันก็จะมีปัญหานะครับส่งผลต่อสมาธิ นะครับถ้าเราฝึกสมาธิไปด้วย การฝึกสมาธิของเราจริงๆแบบในแบบพุทธศาสนาเนี่ยก็จะมีการทำทานรักษาศีลแล้วก็สมาธิใช่ไหมครับศีลก็จะเอื้ออำนวยให้สมาธิด้วยนะครับฉะนั้นคนที่เขาฝึกสมาธิทั้งลืมตาหลับตาแล้วเอาไปลองใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยครับเขาจะรักษาศีล เขาจะรักษาศีลยกเว้นอกุศลที่มันเป็นจริตของเขาอย่างเช่นปากหมาปากจัดหรือพูด สอดเสียดทิ่มแทงคนอื่นหรือพูดเพ้อเจ้ออันนี้ครับบางที มันไวเกินไปสติมันตามจับไม่ทัน หรือเขายังชั่วโมงบินไม่เยอะพอเงี้ยมันตามไม่ทันแต่มันก็ยังอยู่ในช่วงฝึกอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับก็อย่าเพิ่งใจเร็วด่วนได้อย่าเพิ่งตัดสินใจนู่นนี่เนี่ยค่อยๆฝึกกันไปทีละ step ทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ อย่าแบบเฮ้ยอย่างฉันอยากได้เลยเงี้ยไม่ได้บางคนเขาฝึกกันเป็นปีๆ บางคน หลายปีเป็น10ปีก็มีนะครับก็คือ การฝึกสมาธิหรือวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี้ยที่ท่านสอนไว้ต่างๆเนี่ยอารมณ์การฝึกต่างๆเนี่ย ฝึกกันทั้งชีวิตครับ ฝึกกันทั้งชีวิตนะครับจะจบได้ก็ต่อเมื่อ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสังสารวัฏนี้แล้วก็คือจิตนะมันไม่ยึดติดอะไรแล้วก็คือเป็นพระอรหันต์นะครับแต่กว่าจะถึงตอนนั้นก็ยัง ต้องเวียนว่ายตายเกิด ต้องฝึกกันอีกเยอะนะครับยังเยอะ แล้วก็ มันยากครับเราก็ค่อยๆขัดเกลา ขัดอกุศลของเราให้มันเบาบางลงแล้วก็เจริญกุศลเยอะๆนะครับเยอะๆ แล้ว เพื่อนๆก็จะเข้าใจว่าการฝึกสมาธิเนี่ยกับการใช้ชีวิตเนี่ยมันเกื้อหนุนกัน ไปพร้อมกันมันทำให้การใช้ชีวิตดีขึ้นหลายๆอย่างดีขึ้นเวลาโดนวิบากมาน่ะหรือโดนกรรมเข้ามาเล่นเนี่ยมันจะได้ไม่ตื่นตระหนกไม่แบบเฮ้ยอะไรวะอะไรนะลนลานประหม่าไปหมดเละเทะไปหมดมันจะมีสติ มากกว่าเดิมระดับหนึ่งมันจะ control ตัวเองได้ระดับหนึ่ง มันจะพัฒนาตัวเองได้ขึ้นมา เรื่อยๆนะครับขึ้นมาเรื่อยๆก็ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลอง เอาไป ใช้ดูแล้วก็ลองสังเกตดูนะครับว่ามัน มีประโยชน์จริงๆนะครับเพราะว่าอันนี้ผมทดลองมากับตัวเองละหลายๆด้านนะครับเพื่อนเพื่อนๆที่มีอาชีพอื่นๆเนี่ยก็จะ ได้พบกับ ประโยชน์ของสมาธิในอาชีพของเพื่อนๆนะครับส่วนของผมเป็นล่ามเนี่ยล่ามกับวิศวกรเนี่ยก็ บางคนญี่ปุ่นโมโหมาคนไทยโมโหมาเนี่ยเวลาเราจะแปลเราแบบเฮ้ย เขาพูดมาโมโหเนี่ยเราก็แบบ บางทีเรา ไปรับความโมโหด้วยแล้วแปลไปไม่ดีหรืออะไรพวกนี้มันก็สามารถที่จะ แยกแยะแล้วก็ control ได้อ๋อคนนี้โมโหนะเราก็แปลไปตามปกติว่าเขาแกโมโหนะแกบอกแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใช่ไหม อันนี้แกไม่พอใจนะอย่างนี้อย่างนี้ เนี่ยพวกท่าทางมันพอที่จะเดาออกอยู่แล้วแต่เราก็แปลไปตรงๆทั้งอธิบายอิริยาบถที่เป็นณ status ปัจจุบันตอนนั้นแล้วสิ่งที่เขาพูดเสริมเข้าไปเพื่อความเข้าใจที่มัน มากขึ้น เนี่ยแล้วก็เวลามันเป็นคนกลางครับคนกลางมันจะต้องควบคุมสติให้ได้ ให้ดีเลยถ้าคนกลางหลุดหรือแบบโมโหเมื่อไหร่เนี่ยการสื่อสารมันจะมีปัญหาแน่นอนอย่างเงี้ยของผมอ่ะก็มีประสบการณ์ของผมตอนที่ เป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับก็มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะครับบางทีเราก็เหมือนกับหัวสมองมันคิดไวมากว่า ถ้าเขาพูดมาอย่างเงี้ยเราไม่ได้พูดตรงๆเพราะเราไม่ใช่วุ้นแปลภาษาของโดเรมอนใช่ไหมครับเราก็ไม่ได้พูดตรงๆครับเราประมวลผลในหัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็พูดอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วตรงกันกับสิ่งที่ อีกคนอยากสื่อ อย่างเงี้ยครับก็ได้เวลาผมแปลแล้ว หรือคนอื่นเขาไม่พอใจหรือเขาว่าผมหรืออะไรมาเนี่ยมัน ก็ช่วยได้ครับสิ่งผมก็ เขาโกรธเราเหรอ เขาโกรธเราเรื่องอะไรนะ เงี้ยถ้าเราผิดเราบางทีเราไม่รู้ว่าเราผิดอ๋อ เขาบอกว่าเราผิดโอเคเราก็ยกมือไหว้ขอโทษขอโทษครับ ขออีกรอบนึงครับยังไงนะพี่ เนี้ยเราก็ไม่ได้แบบไปหลุดแบบไม่พอใจหรือขึ้นเสียงเปลี่ยนโทนเสียงอย่างเงี้ยครับ มันก็จะช่วยในการ ใช้ชีวิตของเราได้ ทุกด้านเลยครับทุกด้านนะครับเพื่อนๆลองดูแล้วก็ มาแชร์กันให้ฟังบ้างนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YuraVerse นะครับมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็ใต้ล่างคลิปได้เลยครับหรือจะแอดไลน์เข้ามาคุยกันก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับยินดีเสมอนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ